สรุปผลการปฏิบัติงาน นายนัฐพล คู่พิมาย ตำแหน่งครูกศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพิมาย ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 เรียนคณะกรรมการผู้ประเมิน นายเกษมบาทโพผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิมาย นางสาวสมรพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบัวใหญ่ นางบุษราอารีชาติผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเหลื่อม ตอนที่ 1 ข้อมูลส่วนตัว ชื่อนายนัฐพล คู่พิมาย อายุ 43 ปี อายุราชการ 18 ปี คุณวุฒิสูงสุด ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์จากสถาบันราชภัฏนครราชสีมา ตอนที่ 2 ข้อมูลกศน.ตำบล กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านตำแยหมู่ที่ 3 ตำบลกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา มีหมู่บ้านในความรับผิดชอบทั้งหมด 11 หมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลการจัดตั้งกลุ่มข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบล กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่มีการรายงานข้อมูลตามแผนคำรับรองปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ ลงในระบบข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMAS อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีข้อมูลสถานที่ตั้ง ข้อมูลพิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล มีลิงก์เว็บไซต์ของกศน.ตำบล มีข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต มีจำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ มีการรายงานจำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์เฉลี่ยต่อวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบล มีรูปภาพครูกศน.ตำบล และมีคณะกรรมการกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูล แผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่มีการศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่ถูกต้อง ได้แก่ ประวัติความเป็นมาของกศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ ด้านการศึกษา ด้านการปกครอง ด้านสภาพทั่วไปทางเศรษฐกิจ ด้านศาสนา ด้านสาธารณสุข ด้านศักยภาพชุมชน มีการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา มีการจัดทำแผนโดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีรูปแบบการจัดทำถูกต้องตามมาตรฐานจัดทำแผนปฏิบัติการ และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ
โอเค
มา
รู้ตลอดชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงครับ ไม่มีที่สิ้นสุดครับการศึกษา
ตัวชี้วัดที่ 3 ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด 83 คน ประกอบไปด้วยระดับประถมศึกษา
เปิดกว้างนะครับขอให้เปิดกว้างนะครับ
2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 27 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 54 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนนักศึกษา มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทุกกิจกรรมตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีนักศึกษาลงทะเบียนทั้งสิ้น 86 คน เข้าสอบ 56 คน คิดเป็นร้อยละ 65 นักศึกษากศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีความสามารถในการสร้างสรรค์งานชิ้นงาน หรือนวัตกรรม มีความสามารถทางกายและสุนทรียภาพ กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่มุ่งเน้นให้ผู้จบการศึกษานำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้จบการศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นักศึกษาที่ลงทะเบียน 4 ภาคเรียนทั้งหมด 43 คน จบ 18 คน คิดเป็นร้อยละ 41 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ กศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 86 คน มีเกรดเฉลี่ย 2 ขึ้นไป 61 คน คิดเป็นร้อยละ 70.90 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพเป้าหมาย 24 คน ผลการดำเนินงาน 28 คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเป้าหมาย 3 คน ผลการดำเนินงาน 3 คน กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 1 คน ผลการดำเนินงาน 3 คน ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนทั่วไปเป้าหมาย 40 คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 100 คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้ผู้สูงอายุเป้าหมาย 40 คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 75 คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย 11 คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 11 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ หลักสูตรการขยายพันธุ์พืช กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ให้แก่ผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอพิมาย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่อ่านบ้านหนังสือชุมชน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเตย ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน นายนัฐพล คู่พิมาย ครูกศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ ได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยได้มีการดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล คือร่วมประชุม คิดวางแผนดำเนินการ นิเทศติดตาม และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนทั้งหมด 12 โครงการดังนี้คือ 1. โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล 2. โครงการพาน้องกลับมาเรียนโดยกระทรวงศึกษาธิการ 3. โครงการคลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต 4. โครงการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย 5. โครงการบริหารสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ 6. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การขยายพันธุ์พืชพื้นถิ่นสร้างอาชีพสร้างรายได้ 7. โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 8. โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายใต้ชื่อรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน 9. โครงการจัดประชุมสสปชต.ตำบลกระเบื้องใหญ่ และรับชมการสัมมนาในรูปแบบออนไลน์เรื่อง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย 10. โครงการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล กิจกรรมหลักส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล 11. เข้าร่วมการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบ การจัดการศึกษาออนไลน์สำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อเรื่องเว็บไซต์คลังความรู้กศน.นายนัฐพล คู่พิมาย ครูกศน.ตำบลกระเบื้องใหญ่ ได้รับมอบหมายให้เข้าอบรมโครงการคลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 ในการอบรมผู้เข้าอบรมทุกคนต้องส่งบทความเข้าประกวด โดยบทความนั้นต้องมีอยู่ในเว็บไซต์คลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต จากผลการประกวดของสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งชื่อบทความประเพณีแข่งขันเรือยาวอำเภอพิมาย ตำนานแห่งสายน้ำ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งชื่อบทความ ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยต้นแบบนครวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองชื่อบทความ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ความทรงจำอันทรงคุณค่า รางวัลชมเชย บทความครัวหมี่พิมาย มาพิมายต้องได้กิน และส่งเข้าประกวดในระดับภาคสถาบันภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลชมเชย ในบทความประเพณีแข่งขันเรือยาวพิมาย ตำนานแห่งสายน้ำ ได้รับเงินรางวัล 1,000 บาท ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โดยได้ดำเนินงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่